ยินดีต้อนรับสู่ Defense World วันนี้เราจะพาคุณไปติดตามก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในปี 2025 เมื่อประเทศไทย เตรียมเปิดตัวเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตรุ่น F-36 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในยุทธศาสตร์ทางอากาศของไทยเครื่องบินลำนี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยความเร็วเหนือเสียง และระบบอาวุธที่แม่นยำสูง ซึ่งอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสมดุลทางอากาศในภูมิภาคอาเซียน F-36 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ ที่ซับซ้อนตัวเครื่องติดตั้งเครื่องยนต์กำลังสูงสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง และมีการออกแบบโครงสร้างแบบ stealth ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่นเครื่องบินรุ่นนี้ยังมาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุด ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกลแม้ ในสภาพอากาศที่เลวร้าย จุดเด่นสำคัญอีกประการของ F-36 คือระบบควบคุมการบินแบบ FLY by Wire ที่ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งช่วยประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ ในสถานการณ์คับขัน เทคโนโลยีนี้ยังช่วยลดภาระของนักบินทำให้สามารถโฟกัสกับภารกิจหลักได้มากขึ้น ด้านอาวุธ F-36 รองรับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้และไกลขีปนาวุธ อากาศสู่พื้นแบบนำวิถี และระเบิดแม่นยำสูงแบบ GPS Guided Bombs ความสามารถเหล่านี้ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถโจมตีเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนอกจากนี้ยังมีระบบ Network Centric Warfare ที่ช่วยให้ F-36 สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่นๆ เช่นโดรนเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า และฝูงบินขับไล่ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หาก F-36 ได้เข้าประจำการจริงในกองทัพอากาศไทย นี่จะเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ที่ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศไทย จะมีศักยภาพในการปกป้องน่านฟ้า และผลประโยชน์ยุทธศาสตร์มากขึ้น พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ในฐานะประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการทหารระดับสูง แม้ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทย ใช้ JAS 39 Gripen และกำลังเตรียมจัดหา Gripen E F รุ่นใหม่เพื่อแทนที่ F-16 รุ่นเก่า แต่ F-36 ถูกมองว่าเป็นก้าวกระโดดที่สามารถยกระดับขีดความสามารถสู่ยุคที่สูงกว่า ทั้งในด้าน stealth ระบบ AI และการเชื่อมต่อข้อมูลยุทธศาสตร์ความเหนือชั้นของ F-36 จะทำให้ไทยมีศักยภาพเทียบเท่าประเทศชั้นนำด้านการทหาร โครงการนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของไทย ในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไม่เพียงแค่การจัดหาอาวุธแต่ยังมุ่งไปสู่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในอนาคต ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบหากคุณชื่นชอบข้อมูลนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้รู้จักกับก้าวใหม่ที่สำคัญของกองทัพอากาศไทย และความหวังแห่งอนาคต